สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เมย์มีความฟินฉบับ EP ที่ 55 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความฟินฉบับ EP ที่ 55 ก็คือ ขยี้โมเมนต์หยิ่นวอร์กับการไลฟ์ของคุกกี้ S&P ให้หายคิดถึงกันค่ะ ค่ะ และคลิปนี้ก็จัดทำขึ้นเพราะความบันเทิง ความชอบ ความจิ้น ความฟินส่วนตัวเท่านั้น ไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆหลายคนก็คงได้เห็นแล้ว และก็คงเข้าไปดูกันแล้วนะคะสำหรับการไลฟ์ของคุณพี่กับคุณน้องนะคะ ที่มาไลฟ์คุกกี้ S&P นะคะ เมย์เองก็ดูแล้ว และก็ยัง move on ไม่ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆ ว่าคลิปนี้มีความน่ารักตะมุตะมิอยู่มากจริงๆเลยค่ะ ความเขินที่ชัดเจน และก็การแสดงออกของสีหน้าและแววตามันยิ่งชัดเจนขึ้นทุกวันว่าเขาสองคนนะคะเป็นแฟนกันจริงๆแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่ม ย้อนความฟินกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ที่ทางพิธีกรถามพี่วอค่ะ ว่าพี่วอค่ะชอบกินคุกกี้กับอะไร ระหว่างนมสดกับกาแฟนะคะ หยิ่นของเราอะค่ะ ตอบว่านมสดไปแล้วนะคะ คราวนี้ถึงตาพี่วอค่ะ พี่วอของเรานะคะ ก็ตอบเลยค่ะว่ากินกับกาแฟ และพิธีกรก็ถามค่ะ ว่าอ้าวแล้วไม่กินกาแฟล่ะคะ พี่วอของเราค่ะ ก็ตอบค่ะ กินกับกาแฟหรือแกฟ้า แล้วก็หันหน้ามามองหยิ่นค่ะ แล้วทำให้หยิ่นของเราอ่ะเขินแบบม้วนไปเลยค่ะเพื่อนๆ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยหยิ่นตกใจอ่ะไม่อยากเชื่อว่าพี่วอจะพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขินไปเลยอ่ะม้วนอ่ะ อันเนี้ยดูแล้วแบบมันรู้สึกแบบ มันจริงอ่ะ มันออกมาจากใจจะแบบหยิ่นเขินจริงๆอ่ะดูดิ โอ้โห ไม่คิดว่าพี่วอเขาจะกล้าพูดออกมาอะไรประมาณนี้ แต่ที่ไหนได้คะพี่วอของเรากล้าค่ะ แล้วมองหน้าทำหยิ่นเขินอ่ะ โอ้ย ทำเอาหยิ่นของเราอะค่ะร้องออกมาเลยอะค่ะ ไม่คิดว่าพี่วอของเราอะค่ะ จะกล้าพูดจริงๆไปฟังกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ
กินเป็นกับกาแฟแล้วกันครับ ใช่
ไม่กินกับแฟนเหรอคะ
กาแฟหรือแกฟ้า เฮ้ย กินเป็นกับกาแฟแล้วกันครับ ใช่
ไม่กินกับแฟนเหรอคะ
กาแฟหรือแกฟ้า เฮ้ย
แค่เปิดรายการมานะคะ พี่วอของเราอะค่ะ ก็ใส่มุกเข้าไป1มุกแล้วล่ะค่ะ ทำเอาหยิ่นของเราเขินไปไม่เป็นเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ต้องใส่แมสนะ เราคงเห็นหน้าหยิ่นที่แบบเขินๆนะคะเพื่อนๆเนาะค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีเกมให้เล่นเหมือนกันค่ะ ให้เลือกนะคะ ถ่ายดูคุกกี้ทั้ง7รสนะคะ ค่ะ แต่ว่าใต้คุกกี้นะคะ ก็จะมีข้อความให้นะคะ ทั้งหยิ่นแล้วก็พี่วอของเรานะคะ ทำตามที่กำหนดไว้ให้นะคะ เพื่อนๆ และหยิ่นของเราอะค่ะ ก็ เลือกก่อนเลยค่ะ เพราะพี่วอของเราค่ะ ให้หยิ่นเลือกก่อนนะคะค่ะ และเมื่อก่อนนะคะ พี่วอของเราค่ะ ใช้สรรพนามในการเรียกหยิ่นนะคะ ว่าคุณจริงไหมคะเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนจากคุณมาเป็นหยิ่นเฉยๆอะค่ะเพื่อนๆ คืออะไรคะเพื่อนๆ อย่างเราเป็นแฟนกับใครเราก็จะเรียกชื่อเฉยๆใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ มันบ่งบอกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะพี่วอของเราหลุดโป๊ะอีกแล้วค่ะเพื่อนๆจริงไหมคะ
ทำไม
ก็เวลาอยู่ด้วยกันสองคนก็คงจะเรียกหยิ่นเรียก
ผมว่าอยู่แล้วว่าคุณจะพูดทำไม วันนี้ดีกว่า
น้องแบบนี้ใช่ไหมคะแหม
รถที่โปรดปรานเหรอ
รถที่โปรดปรานเท่านั้นนะ
แล้วมา
โอเค
ฮะ
แบบเนี้ย มารายการเนี้ยหลุดโป๊ะอีกแล้วค่ะพี่
ปึ๊บ
ให้
วอ
ให้ทำอะไรคะพี่วอ
มาผมอ่านให้
อันนี้เขาให้ทำคู่
ให้ร้องและเต้นเพลงอ้อนไม่เก่งหนึ่งท่อนครับ
อันนี้เขาให้ทำคู่จริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆเขาให้ทำคู่เขาไม่ได้ทำคน
เขา
เสียงพี่วอเวลาคุยกับ
เดียว
ไม่เอา
หยิ่นน่ะ
อ๋อ
เสียงเล็กเสียงน้อยอ่ะไม่เอา
ไม่ได้คุณ ร้องมา
โอ้โห มันเป็นแบบเสียงแฟนคุยกันแบบไม่เอาไม่
แหมรถที่โปรดปราน น่าจะ
เนี่ย
ยอมอะไรแบบเนี้ย
ไม่ใช่
โหยทำไมพี่วอเสียงได้หวานขนาดนี้ เสียงเล็กเสียงน้อยมากอะค่ะ รู้ใจอีกนะคะว่าหยิ่นน่ะชอบรสนี้แล้วกินเช้ากลางวันเย็นแล้วก่อนนอน อ้าวแล้วก่อนนอนจะไปรู้ได้ยังไงคะว่าเขากินด้วยเนี่ย ถ้าไม่นอนด้วยกันน่ะจริงไหมเนี่ย หลุดโป๊ะที่2ค่ะเพื่อนๆ จริงไหมคะ คนเราถ้าไม่รู้ว่าเขากินตอนกลางคืนด้วยอะก่อนนอนอะจะรู้แล้วจะพูดออกมาได้ยังไงจริงไหมคะเพื่อนๆ ฟังแล้วเขินค่ะเพื่อนๆ โอ้ยพี่วอนะพี่วอโป๊ะเก่งจริงๆ หญิงของเราก็เขินไปละค่ะ ไม่ไหวไม่ไหวคู่นี้ ยิ่งดูยิ่งฟัง แล้วก็ยิ่งอิจฉาค่ะ
หยิบสแม่นเลยนะผมเนี่ย
บอกแล้วอะค่ะว่า
นี่แล้วกันครับ
มันยัง move on ไม่ได้จริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ
ไม่ผมอ่านด้วยมาอ่านนี่
แล้วต่อไปเป็นตาพี่วอค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าพี่วอได้อะไรนะคะ
ปึ๊บ โอ้โหมันก็ยังง่ายอยู่ขอมุกจีบแบบน่ารักน่ารักให้กับอีกฝ่าย
พี่วอของเรานะคะก็เลือกรสที่พี่วอชอบนะคะ แล้วข้อความที่ได้จากใต้
มันก็เล่นมาเยอะแล้ว
กล่องคุกกี้ก็คือ
มีมุกเยอะแยะคุณอ่ะผม
ขอมุกน่ารักน่ารัก
ถ้
ว่าอย่าง
จีบอีกฝ่ายค่ะ
วันนั้นมุกที่คุณเล่นนี่ฮามากเลยนะคือแบบ
ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่วอจะ
ได้ใจเลยอ่ะ
าอย่าง
เอามุกไหนมาจีบค่ะเพื่อนๆ
ถ้าคุณบอกว่ามันง่าย ไหนลองเล่นให้ผมดูดิ
เฮ้ยมันเป็นโจทย์ของคุณมันเป็นโจทย์ของคุณ
มุกจีบเหรอ
ค่ะ และทางทีมงานของเรานะคะ
เฮ้ยโดนเลยนะมุกเล่นวันนั้นคือแบบโดนใจอ่ะแบบกดหัวใจรัวๆเลยนะเจอมุกนั้นอ่ะ
ก็จัด ข้อความเนี้ย ไว้ใน
จริงไหม
รสที่พี่วอชอบ
จริง ไหนไหนไหน
แหมมันตรงใจแล้วก็โดนใจพวกเราจริงๆนะคะ
โอ้โหจะจับตาฟังกันแบบทั้งด้อม
แหม ทีมงานก็ช่างรู้ใจพวกเราจริงๆเลยค่ะ
อย่าคาดหวังด้วยนะ
ดูสิคะว่าวันนี้พี่วอจะมามุกไหนคะเพื่อนๆ
ผมจะเล่นอะไรเดีย
เพราะว่าพี่วอค่ะ ใส่ไว้ตั้งแต่มุกแรกแล้วอะค่ะ ตั้งแต่เปิดมาพี่วอก็ใส่ไปแล้วอะค่ะ 1 รอบเนาะ แล้วมาดูกันค่ะ มุกจีบแบบน่ารักของพี่วอจะเป็นยังไง แหม จะฮาหรือว่าจะเงียบกันคะเพื่อนๆ
ดูไว้จับตาดูไว้นะมุกจีบนะ มุกจีบที่แบบว่า น่ารักน่ารักใช่ไหมคุณจับตาดูให้ดี ยินครับ
หยิ่นของเราอะค่ะก็รอลุ้นยิ่งกว่าพวกเราอีก
ครับ
เงียบกันเข้าไป
อะค่ะจริงไหมคะเพื่อนๆว่าพี่วอจะมามุกไหนโอ้โหมามุกนี้
เงียบกันเข้าไป เงียบ
เงียบสิคะเพื่อนๆจะเหลือเหรอคะแหมเบสิก
ใช่ไหมล่ะ
ทำไมเงียบกันอย่างเงี้ย
เหลือเกินค่ะพี่
ใช่ไหมล่ะ
ใจคอไม่ดีเลยอะ
วอ
ถือว่าเป็นมุกจีบที่ดีที่สุดค่ะของวันนี้นะคะ
แหม ดูดิเงียบกันทั้งด้อมเลยค่ะแต่
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
หยิ่นของเราจับสังเกตพี่วอได้ค่ะ
เขินเลยหูแดง
นี่ละ
มาค่ะโจทย์
เลย
ค่ะ
ข้อต่อ
เพราะว่าหยิ่นของเราค่ะบอกว่าพี่วอหูแดงแสดงว่าพี่วอเขินค่ะจริงไหมคะพี่วอเขินแน่นอนเลยค่ะหยิ่นรู้ใจค่ะถ้าไม่งั้นนะหยิ่นไม่พูดออกมาแน่นอนเลยล่ะค่ะแต่ว่าพี่วอก็หูแดงจริงๆนะคะเพื่อนๆแหมก็คงจะเขินนะเนาะไม่รู้จะเอามุกไหนมาจีบแล้วนะ
ลืมไปว่ามีอันนี้ดิ
ได้ก็ได้ <laughs> ถ้าต้องเลือกคุกกี้ S&P ให้อีกฝ่ายจะเลือกคุกกี้รสอะไรเพราะอะไร
เอ้าง่ายเฉย
จิตวิทยา <laughs> จิตวิทยา
ง่ายเฉย
ผมต้องเลือกรสนี้อยู่แล้วครับ ช็อกโกแลตลาวาครับ <laughs> เพราะว่าผมอยากให้หยิ่นเขาเปิดใจบ้าง
อ๋อ
เปิดใจนี่เปิดใจ ให้
พี่วอของเราก็เลือกรสช็อกโกแลตลาวานะคะอย่างที่ตัวเองชอบละค่ะเพราะว่าอยากให้หยิ่นของเราเปิดใจว่างั้นมันเป็นยังไงเนี่ยโอ้โห มีการควักหัวใจให้ด้วยนะคะ แต่ว่าช็อตนี้อะค่ะหยิ่นของเราอะค่ะไม่ได้มองพี่วอค่ะก็เลยไม่เห็นตอนที่พี่วอควักหัวใจให้นะคะเป็นอะไรที่เสียดายมากถ้าเห็นนะคะหยิ่นของเราอะค่ะก็จะเขินอีกละค่ะพี่วอของเราเลยก็เลยรีบตัดบทไปอะค่ะโหยหยิ่นนะหยิ่นพลาดอะพลาดอย่างแรงเลยอะถ้ากลับมาดูคลิปนี้ก็คงจะนั่งหัวเราะหรือว่ายิ้มอยู่นะเนี่ยจริงไหมเนี่ยหยิ่นเอ้ยไม่น่าพลาดเลยพิธีกรของเราก็อุตส่าห์ชงให้ขนาดนี้แล้ว
ให้ กับคุกกี้ ให้กับคุกกี้ อะไรรสอะไรผมอยู่รสอะไรหนึ่ง
หยิ่นนะหยิ่นไม่น่าเลยไม่มองพี่
ผมให้ นี่เลย ช็อกโกแลตลาวาอร่อยที่สุด
วอเลยอะ
number one หรือว่าคุณจะกินนี้ก็ได้
โอ้โห พลาดอย่างแรง
บัตเตอร์ก็ได้
เสียดายค่ะเพื่อนๆ ค่ะและต่อไปนะคะเป็นตาของหยิ่นนะคะหยิ่นจับได้กระปุกนี้นะคะก็คือมองตาอีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็พูดประโยคที่ชอบที่สุดในซีรีส์นะคะกลรักรุ่นพี่นะคะหยิ่นนะคะมองหน้าพี่วอค่ะหยุดชะงักไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ ค่ะเพื่อนๆและหยิ่นของเรานะคะก็เลือกประโยคที่ว่าพี่อะไรอ่ะกูแฟนแล้วครับนี่หยิ่นนึกถึงประโยคนี้ขึ้นมาค่ะโอ้โหแสดงว่าสมองมันสั่งการสายตาและแววตามันสั่งใจให้พูดออกมาใช่ไหมคะหยิ่นขา
นี่เลยครับ ปึ๊บ
แหม เรานี่ยังไม่นึกถึงประโยคนั้นเลยนะคะแต่หยิ่นของเรานึกได้ค่ะเพื่อนๆ
มองตาอีกฝั่ง แล้วพูดประโยคที่ชอบที่สุดจากซีรีส์คนรักรุ่นพี่
แสดงว่า คงอยากจะบอกพี่จริงๆล่ะค่ะว่าเขาอะ
นี่อะไร กูแฟนแล้วครับ
ไม่ใช่พี่ละครับกูแฟนละครับแหม
ถามมาก
พี่วอของเราก็เขินไปสิคร
ดูสิ จับตาดูรอรอบดูเดี๋ยวมา
ับแหม อันนี้เขินจริงหรือว่าเขินเล่นก็ไม่รู้นะคะ
นี้พูดเยอะกว่าเดิมฝากไว้ด้วยครับ
แต่รู้ว่าหูแดงอะค่ะเพื่อนๆพี่วอหูแดงค่ะ
ข้อถัดไปค่ะ
แหม แต่ก็เก็บอาการอยู่นะคะเนี่ย
ต้องเลือกคุกกี้
ไอ้อันนั้นมันเก่า
อะไร
ผมเลือกให้
เฮ้ยเขาเลือกให้กัน
ผมอะไรกัน
ค่ะเพื่อนๆ
ด้วยอ่ะ
ผมเลือกให้ผมเลือกให้
อันนี้นะคะ
ผมเลือกให้
เลือกให้กันไม่เท่าไหร่นะคะแต่
ไม่คุณขี้โกงคุณเห็นโจทย์ข้อนั้นแล้ว
แหมวิธีการแย่งและก็วิธีการขอคืนจากหยิ่นเนี่ย
ทำไมไม่ได้เลือกซะหน่อย อันนี้แล้วกัน
มันเสียงมันละมุนเหลือเกินนะคะพี่วอ
อะไรวะเนี่ย
เสียงเล็กเสียงน้อยเลยนะ
อะไร
แหม หยิ่นของเราก็ต้องยอมอยู่ดีละค่ะเพื่อนๆ จริงไหมคะ แหม ก็ยอมพี่มาตั้งแต่แรก ก็ต้องยอมต่อไปจริงไหมล่ะ ก็พี่วอน่ารักนี่เนาะ <laughs> ค่ะ
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ
และกระปุกนี้นะคะที่พี่วอจับได้นะคะ ก็คือร้องเพลงให้แฟนคลับฟังหนึ่งเพลงค่ะ
สาบานสาบานว่าชอบ
และพี่วอก็เลือกเพลงอ้อนไม่เก่งมาร้องให้ฟังอะค่ะ
เอ้า คุณไม่ชอบเหรอ คุณไม่ชอบกันเหรอ
อันเนี้ย พอร้องจบแล้วนะคะ
ฮะ ชอบเพลงครับ
อ๋อ
อ๋อ
ชอบดิ
โอเคได้
ชอบ
ทางทีมงานของเราก็ถามไปว่าชอบอะไร พี่วอของเราก็ตอบว่าชอบเพลง หยิ่นกับทางทีมงานก็ตอบว่าอ๋อ พี่วอก็พูดขึ้นมาว่าชอบชอบดิ แล้วก็หันไปหาหยิ่นค่ะเพื่อนๆค่ะ และทั้งหยิ่นและพี่วอนะคะ ก็หัวเราะออกมาค่ะ เหมือนรู้ละค่ะว่าพี่วอค่ะ บอกว่าชอบหยิ่นนะคะ หยิ่นก็รู้แหละ แหม แต่ก็หัวเราะกลบเกลื่อน
ที่
เรารู้นะคะหยิ่น
กระปุกสุดท้ายค่ะโจทย์ที่ทั้งคู่ต้องทำพร้อมกันนั่นก็คือ
แหมพี่วอก็เนียนค่ะ ใช้หน้าที่การงานนะคะ ในทางมิชอบนะเนี่ย
ทั้งคู่ต้องทำพร้อมกันนะครับตลกที่สุดของฝ่ายของอีกฝ่ายที่ตัวเองชอบ
รู้นะ ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็กระปุกสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือให้เล่าเรื่องตลกของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ
ที่ตลกที่สุดเลย
ที่ตัวเองชอบอะค่ะ
ต้องนึกเลย
ให้ฟังค่ะ
งาน
และอันเนี้ยค่ะเด็ดมากค่ะเพื่อนๆ
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า
เราไปฟังกันดีกว่านะคะ
เฮ้ยไปเล่นน้ำเปล่าก็ตอบว่าเออไปดิ สักพักหนึ่งมีคนมาตามผมไปก่อนเลยแล้วนึกว่าเขายังจำเขาเรียกว่าอะไรทำธุระของตัวเองไม่เสร็จก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวตามไป ก็จนผมเล่นน้ำเสร็จอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จอะ ก็ยังไม่ลงมาก็งงว่าจะตามไปตอนไหนวะ แต่ว่ามันตลกผมต
เพื่อนๆคะ ประโยคที่หยิ่นเล่ามาค่ะ ก็จะเป็นประโยคที่เขาทั้งคู่ค่ะ ทั้งทีมงานนะคะ ไปถ่าย ที่ทะเลกันนะคะ น่าจะเป็นตอนนั้นนะคะ ช่วงนั้นนะคะ แล้วก็ พี่วอกับหยิ่นของเราก็น่าจะนอนห้องเดียวกันละค่ะ เพราะว่าพี่วอค่ะ ยังจัดของไม่เสร็จนั่นเองค่ะ หยิ่นของเราก็เลยลงไปก่อน แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าพี่วอของเราเนี่ยล่ะค่ะ ทำไมถึงไม่ลงไปด้วย น้อยใจหยิ่นแน่เลยค่ะ ถึงไม่ตามลงไป เพราะว่าหยิ่นของเราไม่รอ พี่วอก็เลยหมั่นไส้แล้วก็ไม่ลงไปเลยใช่ไหมล่ะ แต่ส่วนหยิ่นของเรานะคะ ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ก็งอนเหมือนกันค่ะ ก็รออยู่ข้างล่าง แต่พี่วอก็ไม่ลงไปสักที เป็นแบบว่าหยิ่นนะคะ เล่นน้ำจนเสร็จ พี่วอก็ยังไม่ลงไปสักที หยิ่นของเราก็คงจะนอยอะค่ะ ก็คงจะงอนนะคะ แหมพี่วอไม่ยอมลงไปสักทีบอกว่าจะลงไปก็ไม่เห็นจะลงไปสักทีหยิ่นก็รออยู่ข้างล่างส่วนพี่วอล่ะคะก็งอนอยู่ข้างบนนะคะไม่ยอมลงไปเพราะหยิ่นไม่รอโอ้ยแบบนี้ละค่ะเขาเรียกว่าต่างฝ่ายต่างงอนค่ะแหม หยิ่นได้โอกาสนะคะเอาเรื่องนี้มาพูดเชียวพี่วอของเราค่ะนั่งนิ่งเงียบไปเลยเพราะมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมล่ะ แหม ก็งอนนะเนาะต่างคนก็ต่างงอนเฮ้ยและตอนนี้ก็คงเข้าใจกันแล้วใช่ไหมล่ะคุยกันแล้วเคลียร์กันแล้วใช่ไหมคะ แหม โอ้ยอิจฉายิ่งดูก็ยิ่งฟินค่ะเพื่อนๆเขาทั้งสองคนนะคะ รู้ใจรู้ทุกอย่างกันไปหมดแล้วล่ะค่ะตอนนี้ค่ะ รู้ว่าอีกฝ่ายงอนอีกฝ่ายไม่ไปก็งอนโอ้ย เป็นอะไรที่แบบว่าฟินอยู่ค่ะกับคู่นี้ค่ะไม่ไหวจริงๆขอตัวลาก่อนดีกว่าค่ะเพื่อนๆไม่ไหวแล้วค่ะวันนี้เบาหวานขึ้นค่ะขออนุญาตไปตรวจเบาหวานก่อนนะคะเฮ้ยหัวใจก็จะวายก็เขินแทนค่ะ โอ้ยไม่ไหวค่ะเพื่อนๆไปละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะเมย์จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆไปละค่ะ